นี่ก็เดินทางข้ามสะพานมิตรภาพหนองคายสู่
มันดูดีเกินพี่
สปป.ลาวครับ
พ่อชอบ อุ้ยอยู่ข้างหน้าเสียงเขย่า ตรงนี้มันกว้างแล้วน้ำโขงกว้าง
ทางเราก็เติมผลไม้ อันเทียบกี่บาท
ภาษาอังกฤษ
ลางลาวยามบ่ายนะครับ ไอติม ใส่อะไรบอกได้นะครับ
ประมาณ100 กว่าล้านต่อถ่ายรูป
นี่ก็เป็นกาแฟนะครับ โอ้โหกินทั้งครอบครัวครับ
ไม่น่าจะทันเราง่าย
มองด้านซ้ายมือนะครับ
บ้า
จะถ่ายรูป
ได้
เมืองวังเวียงยินดีต้อนรับนะครับเดี๋ยวตามไป แล้วมึงได้กี่คนนะพี่มาเลยครับเตรียมพร้อมนะครับตอนนี้ ถึงที่วังเวียงแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับโรงแรม
ห้ามนั่งร้านเดียวกัน
มาแล้วครับตอนนี้เตรียมพร้อมลงเรือนะครับ แล้วลำแรกออกไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวถ่ายให้
นี่เข้าสู่บรรยากาศของการล่องชมลำน้ำซองนะครับ ธุรกิจ
น้ำบาท
พระอาทิตย์ยามเย็นนะครับที่วังเวียงนะครับ
ต้นหญ้า
อันนี้ต้นอะไรต้นไม้ นั่นมันต้น อันนี้นั่นก็ตอบว่าต้นหญ้า
เอาก็มันหญ้า
มากันแล้ว เตรียมมื้อค่ำวันนี้ บรรยากาศของตัวเมืองวังเวียงนะครับ เอาละครับวันนี้จะหมู่หรือจ่าก็ลองดูนะครับวันนี้เรา ซื้อเบอร์ห้องกันเลยนะครับ
206
นี่ก็ มื้อค่ำวันแรกที่วังเวียง กับข้าวกำลังทยอยมานะครับ ใจเย็นนะครับอาหารกำลังมานะครับ บรรยากาศยามค่ำที่วังเวียงนะครับตอนนี้ อรุณสวัสดิ์วังเวียง วันนี้ก็บรรยากาศยามเช้านะครับ หมอกงามๆบรรยากาศอาหารเช้านะครับ ตอนนี้เติมพลังไข่กันนะครับ เอาละครับหมอกยามเช้า ของเมืองวังเวียง
แต่แกไปไม่ได้หรอกแกคงบ่น เดินเดิน
ถ้ำจันทร์จะสวยเพราะว่าตรงที่สวยคือน้ำ
นะครับ เป็นบรรดาผู้เข้าประกวด Miss Thailand World
เรียกแล้วเข้ามาเลย
น้ำใสมากนะครับไหลเย็น
ไม่น่าเห็นหินเลยนะ สวยพี่กุ๊กไก่
นี่ก็เป็น มะพร้าวสองยอดนะครับ นะครับเตรียมพร้อมนะครับตอนนี้ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เข้าสู่บรรยากาศ สะพานเหล็ก
ลอยเพลงฮักเฮาจะปล่อยไหลล่องลอยบอกกลับคืนแม่สาวฝั่งโขง คอยหรือลงคอยเจ้า นอนหลับตาบ่ลงคิดพะวงสาวเจ้าจะนา แนบกาย คอยสิตายบ่ว่า นอนคอยท่า
ต่อ
นาทีรินหลังจากฟ้า แบ่งพระสุด
นี่สุดยอดเลยนะครับ
หากน้ำกันขวางก็บังไกลกันคนใจน้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หนักบางกายคนอ่อน อายน้องบายสีผู้ ของหันก้าว
เขียวเลยเห็นไหมครับ สวยมาก
เดียดูตรงนี้ไปก่อนนะ
สีน้ำมันออกเขียวๆเลย
เหมือนกัน
หรือว่า
ลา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  ลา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  เพียงครั้งหนึ่งที่ข้าได้
เบียร์ค่ะ
เปรียบเบิ่งแล้วดัง ที่ข้าได้ไป ตามนี้น้องจึงงามคำ ปราณีบอกขอไหน ข้างน้องเข้าฟ้า ให้น้องแก้วตาหักข้าเถิดเออ
จำพา
ก้าวแรกครับ
เวลาสมโด คือถึงนานพอ หัวใจ
ไม่มีรีบ
เอานึกขึ้นได้ ในกลิ่น ยังส
ขึ้นไปเราได้อะไร
วยบ้างเปล่า ให้หาย
ขึ้นไปเราได้อะไรคะเออฉันนั่นน่ะ
กลิ่นเจ้า
ปาด
อีกนิดครับอีกนิด เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวถึงแล้ว
โอ้ยตัวโลก
ดอกไม้ ที่งามวิไล ตั้งแต่ใด
อีกนิดครึ่งทางแล้วพี่ครึ่งทางแล้ว
ทางแล้วโอ้ย
ยามนี้เออ
สู้ๆครับสู้ๆ
โอ้ดวงจำปา
หายเหนื่อยแล้วครับหายเหนื่อยแล้ว
แห่งเมืองปากสันที่อายยังฝันไม้ปอง
ถึงแล้ว
น้อยลอยเล่นดีสิ้นแสงสุรีสดสีแสง
เหมือนอุโมงค์เลยเนาะ
แล้ว
คือแต่เดือนก่อน เมื่อเดือนก่อนๆนะคะอึ่งรับคณะทัวร์มาจากไทยค่ะคือท่านมาแพร่ทางศาสนามาเผยแพร่อะไรต่างๆเข้ามาตรงนี้คือเขาจะรู้สึกว่ามันมีวิญญาณอยู่นะคะ และคนลาวก็เชื่อว่าอยู่ตรงนี้คือจะมีวิญญาณของบางบทนะคะเป็นผีบางบทแบบคนที่บางบทเป็นหรือว่าการโกหกอะไรต่างๆค่ะถ้าแบบคนไหนที่ว่าบริสุทธิ์
อันเนี้ยรูปแล้วจะเฮงนะครับประหลัดขิก
มันน่ากลัวอยู่นะ ถ้ำเพลงดินเนี่ย ที่นี่ถ้าเข้าไม่ได้แน่ๆเลยคาก้น
จากเขาที่ลงไปนะครับ
เนี่ยเหรอคะหลุมเนี่ยค่ะ
จากพวกหินย้อยต่างๆนี่นะครับที่ลงไปปากไหลออกไปปากถ้ำ
ได้หมดนะ
อย่าตบแรงเดี๋ยวมันจะล้ม
ขอกับคนไม่เหมือนกัน
โอ้ อันตราย อันไหน
ไม่ใช่เดอะมอลล์
ผู้เข้ารอบ ถึงแล้วครับบรรยากาศของเมืองวังเวียง ถึงแล้วบรรยากาศของ วังเวียง
ไม่เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยเลยไม่เหนื่อย ชิว
ลงงั้นลงนะครับ
ว่าไป ก็พี่น้องกัน แต่ฉัน แอบฝัน
นี่ก็ลาแล้วครับวังเวียงนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วตอนนี้บ้านท่าเรือนะครับเราจะชมบรรยากาศของตลาดปลานะครับ
จอดคันนั้นจะลงไหม
เราก็จะให้เวลาสัก10 นาทีครับดูบรรยากาศนิดนึงนี่ก็ได้บรรยากาศของร้านปลานะครับหน้าเขื่อนนะครับตอนนี้
ไอ้ยังบ้าสาวมาก อันนี้กิโลนึง
220 200ป่ะ
200แถมไหมแถมไหม แถมหรือยัง
นี่ขายดิบขายดีนะครับ
ตัวแม่ในการช้อปปิ้ง
ใกล้บ้านเราเลยไปทำกินเลยอร่อยไหม
นี่ก็บรรยากาศกาแฟนะครับ เห็นบอ แซบเมิร์ดมอมีอะไรบอแซบ ได้แล้ว
เราไปคุกเซ่ หัวแคบ
ดูนะครับบรรยากาศของน้ำเงิมนะคร
สวยั
บ
อันนี้แม่น้ำเหรอนี่
ใช่น้ำ
แม่น้ำเงิม
ใช่แล้วครับแม่น้ำเงิม
อุ้ยแม่น้ำใหญ่อยู่นะนี่ใหญ่เท่าน้ำมูลเลย
ใหญ่เท่าน้ำโขงเลย
ใช่ครับกีฬาสีครับ
กีฬาสี เห็นธงสี
บรรยากาศของบริเวณทางขึ้นสู่เขื่อนนะครับ
เขาเห็นไงเขา
ออย
โอเค
สันเขื่อนสูงเนาะ
เดี๋ยวเราค่อยลงมานะครับ
ว้าว ท้องฟ้า โอ้สวยสวย
จะสวยหน่อยนะครับดูนะครับวิว
โอ้ มีหมอกด้วย
ใหญ่เนาะ
สวย
เหมือนทะเลเนาะ
ใหญ่มากเหมือนทะเล
บรรยากาศของ
อ้าวสบายดีเมืองลาว
บริเวณ ท่าลาดนะครับ เขื่อนน้ำงึมนะครับตอนนี้
น้ำเทินก็สวยใช่ไหมครับหรือว่าน้ำเงินสวยกว่า น้ำเขียว ทำตัวได้ไหม
ได้ มันใหญ่มากเลยนะ ทะเลเนาะ
โอ้ยมีแห้งด้วย
นี่ไง
ไปจากสมองพี่ แหม นี้ไม่มีลม
โอ้ในรถจะปวดไว ไวอย่างจริง
เสียดายไม่นอนเวียงจันทน์เนาะตอนมาไปเล่นรัชนกเนาะ
ยามแลงคำลงน้ำสั่น
เรียกว่าชานเมืองเวียงจันทน์